ฮุนเซนได้เปลี่ยนประเทศกัมพูชาให้เป็นสมบัติส่วนตัว และเป็นรังโจรที่มีอาชญากรรมข้ามชาติได้รับการคุ้มครองโดยรัฐบาล แต่ความเห็นแก่ตัวอันไร้ขีดจำกัดของเขาได้สร้างกับดักมรณะที่พร้อมจะทำลายประเทศทั้งชาติ สงครามกับประเทศไทย วันนี้บัลลังก์ที่สร้างจากเลือดและความหวาดกลัวกำลังเผชิญหน้ากับความจริงที่โหดร้ายที่สุด หากฮุนเซนจุดชนวนสงครามอีกครั้ง กองทัพไทยอาจไม่ได้หยุดแค่ชายแดน แต่จะบุกยึดจนถึงกรุงพนมเปญ ความเสี่ยงนี้คือใบสั่งตายที่บีบให้บุตรชายฮุนมาเน็ตและขั้วอำนาจเก่าอย่างพลเอกเตียบัน ต้องเลือกระหว่างความภักดีต่อบิดา หรือความอยู่รอดของประเทศ หนึ่ง. ภัยพิบัติที่ไม่อาจยอมรับการตัดสินใจที่นำไปสู่การล่มสลาย เหตุผลที่ฮุนมาเน็ตหรือพลเอกเตียบันต้องโค่นล้มฮุนเซนทันที หากเขาตัดสินใจเข้าสู่สงครามกับประเทศไทยอีกครั้ง หนึ่งจุดหนึ่ง ความเหนือกว่าทางทหารของไทย สงครามที่แพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม ความแตกต่างทางเทคโนโลยีและงบประมาณ เครือข่ายอำนาจภายในย่อมตระหนักดีว่าความสามารถทางทหารของกองทัพกัมพูชา ไม่สามารถเทียบได้เลยกับกองทัพไทย งบประมาณกลาโหม เทคโนโลยีและการฝึกฝนของไทยเหนือกว่าอย่างชัดเจน เป้าหมายของไทยคือพนมเปญ หากสงครามปะทุขึ้นอีกครั้ง เป้าหมายของกองทัพไทยจะไม่ใช่แค่การควบคุมพื้นที่พิพาท แต่คือการบุกเข้าทำลายโครงสร้างอำนาจที่เป็นภัยคุกคามในภูมิภาค การถูกยึดเมืองหลวงคือจุดจบที่ฮุนเซนต้องรับผิดชอบเพียงผู้เดียว ซึ่งฮุนมาเน็ตไม่สามารถยอมให้เกิดขึ้นได้ หนึ่งจุดสอง การถูกตัดขาดทางเศรษฐกิจ คอหอยของชาติที่อยู่ในมือไทย การอพยพของแรงงาน หากเกิดสงคราม รัฐบาลไทยจะปิดด่านชายแดนทั้งหมด และขับไล่แรงงานกัมพูชาจำนวนมหาศาลกลับประเทศทันที นี่คืออาวุธร้ายแรงที่สุดที่จะทำให้เศรษฐกิจกัมพูชาล้มลงทันที เนื่องจากขาดรายได้หลักจากการส่งเงินกลับประเทศ remittances และเกิดวิกฤตแรงงานและการว่างงานภายในประเทศ การทำลายธุรกิจสีเทา สงครามจะทำให้การคุ้มครองแก๊งคอลเซ็นเตอร์ สแกมเมอร์ และเว็บพนันที่ได้รับการสนับสนุนจากชนชั้นนำล่มสลายทันที เพราะนายทหารระดับสูงจะไม่สามารถให้การคุ้มครองได้อีกต่อไป การสูญเสียแหล่งรายได้มหาศาลนี้คือแรงบีบให้ขั้วอำนาจภายในต้องกำจัดฮุนเซน สอง จุดแตกหักของความภักดี การสมคบคิดเพื่อเอาชีวิตรอด อำนาจของฮุนเซนจะถูกท้าทายด้วยการทรยศหักหลัง เมื่อสงครามกับไทยเป็นทางเลือกที่นำไปสู่การสูญสิ้นทุกสิ่ง ส สองจุดหนึ่ง ฮุนมาเน็ตการฆาตกรรมอำนาจเพื่อความชอบธรรมฮุนมาเน็ตรู้ดีว่าหากฮุนเซนประกาศสงคราม เขาจะถูกมองว่าเป็นผู้นำที่ทำให้ประเทศพ่ายแพ้และถูกทำลาย การโค่นล้มบิดาในเชิงอำนาจก่อนสงครามจะปะทุคือทางเลือกสุดท้ายที่โหดเหี้ยม เพื่อสร้างความชอบธรรม การประกาศว่าเขาได้ยุติความบ้าคลั่งของบิดาที่กำลังจะทำลายชาติ และการเจรจาสันติภาพกับไทยจะทำให้ฮุนมาเน็ตกลายเป็นผู้กอบกู้ชาติในสายตาประชาชนและนานาชาติ การสมคบคิดกับเตียบันเพื่อความสำเร็จในการยึดอำนาจฮุนมาเน็ตต้องร่วมมือกับผู้มีอำนาจทหารที่ถูกปลดออกอย่างพลเอกเตียบัน ซึ่งเป็นกลุ่มที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น และมีอำนาจทหารที่พร้อมใช้งาน โดยมีเป้าหมายร่วมกันคือการกำจัดฮุนเซนให้พ้นทาง สองจุดสอง พลเอกเตียบัน ปฏิวัติเพื่อรักษาเครือข่ายสำหรับพลเอกเตียบันและเครือข่ายทหารเก่า การทำสงครามที่นำไปสู่ความพ่ายแพ้คือการสูญเสียทุกอย่างทั้งผลประโยชน์และอำนาจ การกอบกู้พรรคพลเอกเตียบันสามารถอ้างความชอบธรรมในการกอบกู้พรรคประชาชนกัมพูชา ให้พ้นจากความบ้าคลั่งของฮุนเซนที่กำลังจะลากพรรคและประเทศลงสู่หายนะ การปฏิวัตินี้จะได้รับการสนับสนุนจากทหารจำนวนมากที่ไม่ต้องการเผชิญหน้ากับกองทัพไทยที่เหนือกว่า สาม แรงกดดันจากอาชญากรรมและมหาอำนาจ จุดที่นานาชาติต้องเข้าแทรกแซง สามจุดหนึ่ง ความโกรธแค้นจากการค้ามนุษย์ชาเปอร์ เหตุผลที่โลกจะเชียร์ไทย อาชญากรรมข้ามชาติที่รัฐบาลฮุนเซนคุ้มครองได้สร้างความเกลียดชังจากทั่วโลก โดยเฉพาะประเทศที่มีพลเมืองถูกฆ่าและทรมานในกัมพูชา เช่น จีน เกาหลีใต้ อินเดีย การแทรกแซงทางอ้อม หากฮุนเซนประกาศสงครามกับไทย มหาอำนาจที่ได้รับผลกระทบจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะไม่ประณามการกระทำของไทย แต่จะถือว่าเป็นการชำระแค้นแทนตนเอง การกระทำของไทยจะได้รับการสนับสนุนจากนานาชาติที่ต้องการทำลายรังโจรที่กัมพูชาสร้างขึ้น จีนผู้เลือกปฏิบัติ แม้จีนจะเป็นพันธมิตร แต่จีนจะไม่ช่วยฮุนเซนในสงครามกับไทย เนื่องจากจีนได้รับผลกระทบอย่างหนักจากอาชญากรรมที่ได้รับการคุ้มครองโดยฮุนเซน จีนจะถอนการสนับสนุนเพื่อรักษาผลประโยชน์และภาพลักษณ์ของตนเอง สามจุดสอง สหรัฐและพันธมิตร โอกาสในการถอนรากถอนโคนอิทธิพลจีน สงครามที่เกิดจากความบ้าอำนาจของฮุนเซน คือโอกาสทองที่สหรัฐและพันธมิตรตะวันตกจะใช้ในการตัดหางเสือของจีนในกัมพูชา การสนับสนุนการปฏิวัติ สหรัฐจะใช้ทุกวิถีทางทางดิปโลมาติกและการคว่ำบาตรเพื่อบีบให้ฮุนเซนพ้นจากอำนาจ โดยไม่จำเป็นต้องส่งทหารเข้าแทรกแซงเอง การโค่นล้มฮุนเซนที่เกิดขึ้นโดยฮุนมาเน็ตหรือเตียบันจะได้รับการยอมรับและสนับสนุนจากโลกตะวันตกทันที สี่ บทสรุปสุดท้าย จุดจบที่ฮุนเซนต้องยอมจำนน จุดจบของฮุนเซนไม่ใช่การพ่ายแพ้ต่อศัตรูที่มองเห็น แต่คือการถูกทำลายโดยความเห็นแก่ตัวที่เขาใช้เป็นเครื่องมือครองอำนาจ การตัดสินใจที่ผิดพลาดเพียงครั้งเดียวในการจุดชนวนสงครามกับไทย คือการเซ็นใบสั่งตายให้กับตนเอง เพราะภัยคุกคามจากการที่ทัพไทยจะบุกถึงพนมเปญคือแรงบีบที่ทำให้บุตรชายและผู้ทรยศคนอื่นๆ ต้องร่วมมือกันทำในสิ่งที่โหดเหี้ยมที่สุด และถ้าไม่ใช่ฮุนมาเน็ตกับเตียบันที่จับมือกัน แต่กลับเป็นเตียบันคนเดียวที่ตัดหำทั้งสองพ่อลูกตระกูลฮุน หรือยังมีคนที่ลับมีดรออยู่ข้างหลังอีกกี่คน สุดท้ายฮุนเซนจะตายยังไงขึ้นอยู่กับฮุนเซนจะเอายังไงกับไทย เลือดเขมรจะได้ล้างตีนเขมรด้วยกัน หรือคนไทยจะเอาเลือดผู้นำเขมรมาล้างตีนอีกครั้ง